ปานะหวานเจี๊ยบโรคเพียบนะครับ
ขอนบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระ มัชฌิมเถระ อนุเถระ ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ขอเจริญพรในศีลในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาสาธุชนทุกท่านทุกคน ซึ่งวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ ก็ต้องขอกราบขมาอภัยครูบาอาจารย์ อ่า ที่วันนี้มาจัดรายการแทนนะครับ เป็นมวยแทนของท่านพระครู อ่า ขออภัยดูรายการนิดนึง เนื่องจากว่าท่านก็พยายามเข้ารายการแล้ว แต่ก็ไม่สามารถจะเข้ารายการได้ เนื่องจากว่าอาจจะติดขัดทางที่นี้นิดนึง ดังนั้นก็ในฐานะที่เก้ากระผม อ่า อ่า ควบคุมรายการ อ่า ควบคุมรายการก็จำเป็นต้อง อ่า จะดำเนินรายการแทนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็รายการธรรมะอรุณนะ ก็จะทำไม่ให้เพื่อจะเพื่อไม่ให้รายการนี้นะ อ่า ขาดไปก็ต้อง อ่า จำเป็นต้องไอ้ได้ออกรายการแทนนะ ต้องขออภัยครูบาอาจารย์ที่ก็กับผม อ่า มาดำเนินรายการแทน ซึ่งวันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากอาจารย์พระครูโสภณปริยัติ อ่า ผู้ช่วยเจ้า อ่า อ่า พระ พระอารามหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งท่านก็ติดศาสนกิจที่จะไปรับบิณฑบาตที่โรงเรียน อ่า วัฒโนไทยพายัพนะ ซึ่งก็ท่านก็ อ่า ช่วยส่งเสริมกิจกรรมของบรรดาน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนรู้เนี่ย ดังนั้นก็วันนี้ก็เลยเช้านี้อาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยจะได้ออกรายการ ไม่ค่อยจะได้รับออก อ่า ออกสื่อเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็ช่วงนี้เป็น เป็นช่วงที่กำลัง อ่า ศึกษาเราเรียนอยู่เนาะ แต่ก็เช้านี้ก็จะพยายาม อ่า จัด อ่า ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งก็ อ่า เป็นเวลา สามสิบ นาทีตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง อ่า เจ็ดโมงสามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้อง อ่า เพื่อจะ สรรหา น้ำธรรมคำสั่งสอนหรืออุทาหรณ์ หรือบุคลาธิฐานที่จะ เป็น แนวทางหรือเป็นตัวอย่างให้ญาติโยมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนาะ ดังนั้นก็ต้อง เอ่อ <coughs> ทีนี้วันนี้ก็อย่างที่ต้น เกริ่นไปเกริ่นไปตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นรายการว่าดำเนินรายการแทนของพระครู ศรีสิทธิพิมล ด็อกเตอร์วัดศรีบุญเรืองตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนาะนั่นก็ต้องขอกราบขออภัยแทนท่านพระครูด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราอาตมาภาพก็กับผมจะเอาเรื่อง มนุษย์สิบหกคน ที่ตอบปัญหา จากพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบ นะมาเล่ามาเล่าสู่ให้ญาติโยมฟัง เพื่อจะเป็นคติเตือนใจและนำไปไปปฏิบัติใช้ นะครับในในชีวิตประจำวัน เนื่องจากว่าเรา มนุษย์ทั้งสิบคนนี้ มีความสงสัยในการประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งมนุษย์ทั้งสิบหกคน ในอดีตกาล ก็ล้วนแต่เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล แคว้นโกศลนะ ได้รับมอบหมายจากอาจารย์นะให้ไปกราบทูลถามปัญหาเจ็ดข้อ กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ได้กราบทูลถามปัญหาของตนเองที่สงสัย เมื่อหลังจากที่ได้ฟังธรรมจบแล้ว มานพทั้งสิบหกคน เกิดความเลื่อมใส นะเกิดความเลื่อมใสในข้ออรรถข้อธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้นำมาแสดงได้นำมาเทศโปรด นะ จึงได้ขออุปสมบทกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ในที่นี้ ถ้าจะในระยะเวลาแค่สามสิบนาที จะ มาพูดถึงมนุษย์ทั้งสิบคนนี้ก็คงจะไม่จบ ก็คงจะพูด ถึง มนุษย์บางบางท่าน หรืออาจจะ พูดเท่าที่เวลาจำกัด เท่าที่เวลามีเนาะ ทีนี้เรา มาพูดถึงมนุษย์ท่านแรกคือกัปปะมานพ นะ กัปปะมานพนี้ทนถามเรื่องอะไรบ้าง ญาติโยมทั้งหลายที่ฟังอยู่ก็ลองถามดูเนาะว่าถามตัวเองว่าเกิดมาแล้วเราจะ สร้างคุณประโยชน์นะแล้วก็จะทำอย่างไรให้ชีวิตตัวเองมีคุณประโยชน์มากที่สุด ทั้งแก่ตนเองทั้งแก่ศาสนาทั้งแก่สังคมเรา ทั้งแก่เกื้อกูลเกื้อกูลแก่มวลมนุษย์มนุษยชาติของเราว่าจะทำอย่างไร ให้ ชีวิตเราและท่านทั้งหลาย มีคุณประโยชน์และมีคุณค่ามากที่สุดเนาะดังนั้นก็ก็เลยขอยกเอากัปปมานพ ซึ่งกัปปมานพกราบทูลถามเรื่องที่พึ่งของเราสัตว์ ถามว่าสัตว์เราเกิดมาแล้วเนี่ยจำเป็นต้องมีที่พึ่งไหม แล้วที่พึ่งนั้นคืออะไร ถ้าเราทำตามนี้แล้วปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถขจัดปัญหาแล้วก็นำพาดวงจิตของตนให้ ถึงแดนสันติสุขคือนิพพานได้หรือเปล่า ทีนี้ กัปปมนุษย์ถามว่า เราจะบอกที่พึ่งของสัตว์ นะของเราสัตว์ผู้ดำรงอยู่เนาะอันนี้คือหมายความว่า หลังจากที่กัปปมานพนี้กราบทูลถามปัญหาเรื่องนี้กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสตอบตรัสตอบตอบกับ กัปปมานพนะ ต้องขออภัยกับญาติโยมผู้ฟังนิดหนึ่งเนื่องจากว่า หลังจากที่รับการผ่าตัด ตั้งแต่เดือนกันยามารู้สึกว่าลิ้นยังไม่ปกติ เนื่องจากว่าต้องต้องจากฤทธิ์ยาที่ต้องควบคุมอยู่ ต้องขออภัยนะครับ ทีนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ตอบกับปะมนพว่ากัปปะมนพ เรานะเราในที่นี้หมายถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะบอกที่พึ่งของเราสัตว์ ผู้ดำรงอยู่ท่ามกลาง สระนะคือสระน้ำนะเนาะคือห้วงน้ำในโลกนี้นะ ในวัฏสงสารนี้มาท่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายถึงว่าสระที่กว้างใหญ่ไพศาล ผู้ถูกชราและมัจจุราชครอบงำ ในขณะเกิดห้วงน้ำ อันเป็นมหันตภัยแก่เธอ เราเรียกนิพพาน ซึ่งไม่มีเครื่องกังวล ไม่มีเครื่องยึดมั่น นี้นั้นว่า เป็นที่พึ่งอันไม่มีที่ พึ่งอื่น ยิ่งกว่านิพพาน เป็นที่สิ้นไปแห่งชราและมัจจุราช ทีนี้ญาติโยมทั้งหลายที่ฟังอยู่ก็คงจะแยกแยะนะว่า ระหว่างห้วงน้ำ ที่ผูกมัดรึงรัดบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายไว้ ไม่มีโอกาสที่จะ พ้นจากความชรา ไม่มีโอกาสที่จะพ้นจากมัจจุราชที่ครอบงำเรา เราบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ แต่ทีนี้พระองค์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยกพระนิพพานมาเป็นข้อสุดท้ายก็คือว่า นิพพานแดนนิพพานนี้ อ่าเป็นที่พึ่ง นะครับก็คือว่า เป็นที่สิ้นไปแห่งความชราภาพแม้กระทั่งมัจจุราชก็ไม่สามารถจะติดตามหรือมองเห็น อ่า พวกไอ้บรรดาชีวิตบรรดาชีวิตของสัตว์ทั้งหลายได้ ทีนี้ท่านตรัสต่อไปว่าชนเหล่าใดนะท่านบอกว่าชนเหล่าใด มีสติ รู้นิพพานนั้นแล้วเห็นธรรม ดับกิเลสได้แล้วชนเหล่านั้นจึงไม่ไปตาม อำนาจของมาร ไม่ไปสู่ไม่ไปบำรุงมาร นะ ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้มีเบื้องต้น และเบื้องปลายรู้ไม่ได้ หมายความว่า สังสารวัฏนี้เราไม่รู้ที่มาที่ไป มันกว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็ไม่รู้เบื้องต้นไม่รู้เบื้องท่ามกลางและเบื้องปลาย ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายบรรดาการที่เราจะ การที่เราอุบัติขึ้นมาเกิดขึ้นมานี้ก็ ล้วนแต่มีกรรม ปรุงแต่งขึ้นมาทำให้เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏ ถ้าท่านใดที่มีสติ และก็รู้ว่าการเกิดมามีแต่ความทุกข์มีแต่ความเศร้าโศกเสียใจ มีความรีไรรำพันประกอบอยู่ทุกวันนี้ เราจะรู้ว่าการเกิดมา เราต้องแสวงหาแนวทางที่จะทำให้ ความโศกเศร้าเสียใจเรียรำพันนี้ลดน้อยถอยลงหรือกำจัดได้เสียก็ดี ทีนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสงสาร มีเบื้องต้น และเบื้องปลายรู้ไม่ได้หมายความว่ารู้ไม่ได้คือไม่สามารถจะกำหนดรู้ว่าเราจะเกิดที่ไหนอย่างไร เราจะไปเกิดภพภูมิไหนอย่างไร แล้วแดน แดนสงสารวัฏนี้มันกว้างใหญ่ขนาดไหนเราไม่สามารถจะยังรู้ได้ ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายไม่ปรากฏแก่เราสัตว์ เพราะอะไรเพราะถูกอวิชชา กีดขวาง ถูกตัณหาผูกไว้ วนเวียนท่องเที่ยวไป เราสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เสวยทุกข์ เสวยความยากลำบาก เสวยความพินาศ เต็มป่าช้า เป็นเวลายาวนานอย่างนี้แล เพราะเหตุนี้แลจึงควรเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรหลุดพ้นจากสังสังขารทั้งปวง ทั้งที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลาย แห่งสงสารจึงไม่ปรากฏ นะ แม้อย่างนี้สัตว์ผู้ดำรงอยู่แล้วคือดำรงมั่นแล้วติดแล้วนะติดแน่นแล้วติดพันแล้ว ติดใจแล้วในสงสารอันเป็นท่ามกลางแห่งสละนั้น หมายความว่าปัจจุบันนี้บรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย กำลังมัวเมาอยู่กับ การเกิด การดำรงอยู่ของเรา คือคือคิดเข้าใจว่า สิ่งที่เราแสวงหาอยู่นี้ เป็นแก่นสารของชีวิต แต่ทางที่จริงแล้วก็คือการที่เราต้องนำพาดวงจิตของตนให้หลุดพ้นจากกองกิเลสทั้งปวง ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า บรรดามนุษย์ทั้งหลาย บรรดาสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นมานี้ล้วนแต่ถูกอวิชชาครอบงำล้วนแต่ถูกอวิชชากีดขวาง แล้วก็ถูกตัณหาผูกพันไว้ ผูกมัดไว้ ตัณหาคือความอยากเนาะญาติโยมทั้งหลายความอยากมีอยากเป็นอยาก อยากเป็นน่นเป็นนี่อยากเกิดอีก นะครับ ไม่อยากจะพ้นจากกองทุกข์ จึงแสวงหา ดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้ ตัณหาของเรานี้ลดน้อยถอยลง แล้วก็หมดไปจากดวงจิตของเรา เราต้องเจริญรอยตาม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ท่านได้แสวงหาและก็ปูทางให้เราได้ท่านทั้งหลาย ได้เดินทางตาม นะดังนั้นเราทั้งหลายก็หลังจากที่ได้ศึกษาได้ปฏิบัติ ได้เรียนรู้แนวทางแล้วก็ควรที่จะดำเนิน ดำเนินทางตาม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่เรายังมีตัณหาเรายังมีอวิชอวิชชาครอบงำอยู่นี้ จึงทำให้พวกเราท่านทั้งหลาย วนเวียนนะวนเวียนท่องเที่ยวไป นะท่องเที่ยวไปไม่รู้ละอาจจะตามท่องเที่ยวไปเกิดไปเป็นสัตว์เกิดไป อ่าอ่า ตกไปทางภายในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเดรัจฉานเป็นต้น แล้วก็ท่านบอกว่าเสวยทุกข์ เราต้องมาย้อนถามตัวเองว่าปัจจุบันนี้เรา มีความสงบสุขภายในหรือไม่ นะ เรามีความสุขสงบสุขภายในหรือไม่เรามีสันติสุขภายในหรือไม่ เราทำให้จิตใจของเรานี้เบาบางจากโลภะโทสะมากน้อยแค่ไหน ในแต่ละวันแต่ละวันนั้นเราบำเพ็ญภาวนา เราอบรมจิตตัวเองมากน้อยแค่ไหน วันวันหนึ่งเราบำเพ็ญภาวนากี่ครั้งนะนี่เราต้องมาตระหนักตัวเองเพราะว่า แนวทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้จิตของเราสงบสุขจากกองกิเลสได้ แล้วก็จะทำให้จิตของเรานี้พ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงได้ แล้วทำให้ จิตของเรานี้พ้นจาก ตัณหา ต่างๆได้ ทีนี้ท่านบอกว่าความเสวยความยากลำบาก อันนี้คือต่อแค่ตอบปัญหานะเพราะว่ามีคนถามถามว่าที่พึ่งของเราคืออะไร ที่พึ่งของสัตว์คืออะไร นะอันนี้คือกัปปมนุษย์ถามนะมากับทูลถามปัญหากับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสตอบแบบแบบที่อาจารย์แบบที่ยกตัวอย่างมาคือสัตว์โลกปัจจุบันนี้คือเสวยความทุกข์ เสวยความยากลำบากแล้วก็เสวยความพินาศ เต็มป่าช้าทีนี้ เรามามองดูว่าตัวเราเองนี้ มีครูบาอาจารย์หลายท่านว่า เปรียบเทียบว่าตัวเรานี้คือป่าช้า ป่าช้าอย่างไรก็คือตั้งแต่เราเกิดมานี้สัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะสิ่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต แล้วก็สัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ต้อง สังเวยให้แก่ธาตุขันธ์ของเรา ทั้งนี้ก็เพื่อให้ธาตุขันธ์ของเรานี้ดำรงอยู่ แล้วก็ใช้ธาตุขันธ์เหล่านี้ บำเพ็ญภาวนาสืบไป ดังนั้นถ้าเราตระหนักว่าเออสังขารร่างกายของเรานี้เต็มไปด้วยป่าช้าก็คือ ซากศพทั้งหลายล้วนแต่ ต้องมา เซ่นไหว้กับร่างกายของเราทำถ้าเราไม่ได้รับ อา อาหารเหล่านี้เข้าไป ธาตุขันธ์ของเราก็คงจะอยู่ไม่ได้ ดังนั้นก็คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ เราท่านทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ว่า เราจะตอบแทน ชีวิตน้อยใหญ่ทั้งหลายที่ เราทานเข้าไปก็ดีนะครับหรือผู้อื่นทำให้เรามานำมาเลี้ยงเราก็ดี สิ่งเหล่านี้เราต้อง นำมาพิจารณาดูเนาะ ทีนี้อยากจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราพ้นไปนะพ้นไปจาก ตัณหามานะทิฏฐิทั้งหลายเหล่านี้ก็คือเราต้องบำเพ็ญนะ ในบำเพ็ญภาวนา จะได้มากได้น้อยนะอยู่ที่บ้านเราก็สามารถบำเพ็ญภาวนาได้ ยิ่งโดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นฆราวาสธรรมแล้ว เราก็ควรที่จะหาแนวทางแนวธรรม มาประกอบให้ มาเป็น อาหารของจิตของเรานะให้ให้จิตของเรานี้มีอาหารได้ ได้กินได้รับประทานก็คือธรรมะธรรมะของขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติทุกวันทุกวันเนี่ยเราประพฤติปฏิบัติเป็นอาจินนี่ก็จิตของเราจะผูกอารมณ์ไว้ แล้วก็อารมณ์ธรรมของเราก็จะ จิตของเราก็จะโหยหาอารมณ์ธรรม เพราะว่าเราปฏิบัติไปนี่จิตของเราจะสงบสุขแล้วก็ ทำให้จิตของเรานี่มีปิติข้างใน ได้รับประทานวิตามินข้างในก็ทำให้จิตของเรานี้ ไม่เป็นทาสของอารมณ์นะครับแล้วก็ความทุกข์ยากลำบากที่เรากำลังเสวยอยู่ก็จะลดน้อยถอยลงไป ทำให้ จิตของเรามีแนวทางที่จะ รู้นะจะรู้เบื้องต้นเบื้องปลายของเราว่าจะทำอย่างไรในภพภูมิต่อไป ถ้าปัจจุบันชาตินี้เรายังไม่ปูทางไว้ไม่ทำทางไว้ ไม่ ขจัดกิเลสตัณหาเสียปัจจุบันนี้ก็จะทำให้ จิตของเรานี้ จะจะแน่นหนาไปไปด้วยกองกิเลสเนาะกองกิเลสคือทำให้จิตของเราไม่รู้จักทางไม่เห็นแสงสว่าง จาก จากดวงจิตของเรานะจิตของเราที่จริงแล้วก็คือ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติไปทุกวันทุกวันนี่ ใจเราก็จะลดน้อยถอยลงแล้วก็จะทำให้เรา รู้ว่าการเกิดมานั้นมีคุณค่าขนาดไหน แล้วก็จะนำพาตนเองไปสู่แนวทางใด เราจะยอมตัดภพตัดชาติณ ณ ปัจจุบันนี้ได้หรือไม่ก็อยู่ที่เราณปัจจุบันที่เราจะ นำตนเอง เข้าสู่กองแนวทางปฏิบัติถ้าเราไม่ปฏิบัติแล้วก็จะทำให้เราต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้พบแล้วพบเล่านะ เราเกิดมาแล้วทุกข์เราก็รู้ว่าทุกข์แต่เราก็ไม่แสวงหาแนวทางออกจากทุกข์ ถ้าเรารู้ว่าทุกข์แล้วเราจะทำอย่างไรดีนะนะ จะทำอย่างไรดีนะจะทำจะใช้มีด อ่าอ่าเล่มไหนพระเล่มไหนที่จะเพี้ยวทางทางของเรา อ่าให้มีแนวทางที่ให้แก่ดวงจิตของเราเดินทางต่อไปได้ก็ ด้วยแนวทางขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ท่านก็ยอมเหนื่อยยอมล้ายอมเสียสละความสุขส่วนพระองค์ ปูแนวทางให้บรรดาสัตว์ทั้งหลาย ที่กำลัง วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารที่ยาวนานที่ยาวไกล ไม่รู้เบื้องต้นไม่รู้ท่ามกลางและเบื้องปลายนี้ นะ ทางนั้นก็ด้วยความเมตตาพระกรุณาด้วยความ พระกรุณาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความพระเมตตาของพระเจ้า เราก็ ควรที่จะ ลองดูเนาะลองดูว่าสิ่งที่พระองค์ศึกษาค้นคว้ามานั้นเป็นความจริงหรือไม่ ว่า ถ้าเราไม่ลอง ประพฤติปฏิบัติแล้วเราไม่ลองลองลงมือทำแล้วเนี่ยก็จะเราก็ไม่รู้จริงๆนะซึ่งอย่างที่เราท่องกันเนาะว่า เวทิตโพนะปัจจตังเววิทัพโพวิญญูหิติก็คือ สิ่งเหล่านี้เราต้องรู้เราจะได้รู้เฉพาะตัวตนเท่านั้นอารมณ์ธรรมเป็นอย่างไร ความสงบร่มเย็นของพระธรรมเป็นอย่างไรเราก็จะรู้เอง นะแต่ว่าเรารู้แล้วเราก็สามารถที่จะ นำไปอธิบาย สาธยายให้ญาติโยมหรือว่าเพื่อสาธมิกที่กำลังศึกษาอยู่ให้รู้แล้วก็ เป็นแรงจูงใจให้ญาติโยม หรือว่ากัลยาณธรรมของเรา เดินทางตามเราได้ ซึ่งเราก็ท่องว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนะพระสงฆ์สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติดีแล้วประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีแล้ว รู้แจ้งแล้วจึงนำคำสั่งสอนเหล่านั้นมาแบ่งปัน จนทำให้หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยืนยงและก็ดำรงอยู่ถึงปัจจุบัน ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติคำสั่งสอนหลักธรรมเหล่านี้ก็จะห่างหายไปจากตัวเราและก็จากโลกเรา ดังนั้นก็ขอฝากเป็นข้อคิดไว้ให้แก่บรรดาสาธุชน ที่กำลังติดตามรายการธรรมะรับอรุณอยู่ทุกวันทุกวันเนาะคือซึ่งแต่ละวันนั้นก็ จะมีครูบาอาจารย์หลายๆท่าน มาโปรดเมตตาธรรมแก่บรรดาสาธุชน แต่อย่างวันนี้ก็คือ อ่าเป็นมือแทนนะครูบาอาจารย์เนาะซึ่งครูบาอาจารย์ก็ติดภารกิจติดศาสนกิจหรือบางท่านก็ไม่สามารถจะเข้าสู่ระบบได้ เนื่องจากว่าบางต้องต้องศึกษาต้องเรียนรู้นะครับปัจจุบันนี้การเผยแผ่ธรรมะก็ต้องใช้ สื่อให้เป็นประโยชน์จากตรงนี้เนาะ ดังนั้นก็ขอฝากญาติโยมและให้เป็นกำลังใจโยมนะว่าที่กำลังประพฤติปฏิบัติอยู่ก็ดี ที่กำลังมองหาแนวทางอยู่ก็ดีนะครับ ถ้าเรา ศึกษาแนวทางและรู้แนวทางแล้วเราก็เดินทางตามทางนั้น แล้วก็การประพฤติปฏิบัตินี้บางท่านก็อาจจะไม่ถูกจริตก็พยายามหาแนวทางให้ถูกจริตหมายความว่า เอ่อการอารมณ์กระทบก็ดีความคิดปรุงแต่งขึ้นมาก็ดีเราก็ต้องพิจารณาตามความเป็นจริงตรงนี้ เรียนรู้ตามความเป็นจริงตรงนี้เราก็จะทำให้เราไม่วุ่นวายเพราะบางท่านปฏิบัติแล้วก็อยากให้เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวัง ให้เป็นไปอยากอยากให้เป็นไปตามที่ตนเอง อ่าอยากให้มีอยากให้เป็นนะ เพราะว่าสภาวธรรมเหล่านี้มันเป็นมันไม่สามารถจะบังคับได้ อย่างเช่นเวทนาก็ดีสุขก็ดีทุกข์ก็ดีนะความเฉยๆก็ดีเนี่ยความอยากก็ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าเรา ไปกดทับมันไว้เนี่ยมันก็จะทำให้อึดอัดใจนะถ้าเราไม่กดทับเรียนรู้ตามธรรมชาติความเป็นจริง จิตใจของเราก็จะปลอดโปร่งและเบาสบาย รู้อะไรเกิดมานะอะไรเกิดอะไรเกิดขึ้นมาเราก็เรียนรู้ตามความเป็นจริงเช่นทุกข์มาเราก็อ๋ออันนี้เป็นความทุกข์สุขมาอันนี้เป็นความสุขแต่เราก็วางไว้ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปแบกมันไว้ ดังนั้นก็ขอฝากญาติโยมเนาะนะครับเวลาประพฤติปฏิบัติไปก็ขอให้ประพฤติปฏิบัติตามที่ ครูบาอาจารย์แนะนำก็ดีหรือว่าเราได้ศึกษามาแล้วก็จะทำให้เรา เข้าใจธรรมชาติมากขึ้นเข้าใจชีวิตของเรามากขึ้นเนาะดังนั้นก็ท้ายที่สุดแล้วก็ขอ อำนาจ คุณศรีพระรัตนตรัยอันมีพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ตลอดจึงจนถึงคุณงามความดีของญาติโยมที่ได้บำเพ็ญมา หลายๆภพหลายชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีก็จึงมา ปกป้องรักษาคุ้มครองญาติโยมและก็ยกจิตยกใจญาติโยมของญาติโยมทุกท่านทุกคน สู่ภูมิศีลภูมิธรรมมากขึ้นยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญสาธุเจริญธรรม